ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย FC น่ารักของคุณแม่ทุกท่านค่ะ ค่ะผ้านี้ราคาอยู่ที่ 1,300 บาทนะคะเป็นผ้าสองตะกอทอมือค่ะ ค่ะเป็นสีค่ะ ค่ะเป็นสีม่วงพระเทพค่ะ คุณแม่ใส่แว่นตาไม่ถูก ค่ะเป็นสีม่วงพระเทพนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ 1,300 บาทค่ะเป็นสองตะกอทอมือนะคะ ค่ะเป็นม่วงพระเทพค่ะ 1,300 บาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ค่ะ 1,300 บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรเข้ามาได้ค่ะทักเข้ามาได้ค่ะ 1,300 บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักเข้ามาค่ะ ค่ะ 1,300 บาทค่ะผ้าสีม่วงพระเทพค่ะม่วงพระเทพนะคะ ค่ะนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะใกล้งานบุญแล้วค่ะมองหาผ้าสวยๆออก ค่ะใส่ไปบุญไปงานนะคะ ค่ะสีนี้เป็นสีเหลืองอิฐค่ะเป็น ค่ะเป็นน้ำตาลก็ไม่เชิงค่ะเป็นออกคล้ายๆค่ะ ค่ะเป็นสีเหลืองอิฐนั่นแหละค่ะ ค่ะอมน้ำตาลนิดหนึ่งนะคะเป็นน้ำตาลก็ใช่ค่ะเรียกน้ำตาลก็ได้ค่ะ ค่ะราคา 1,300 บาทนะคะรหัส8นะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนเด่นทุกผืนค่ะ ค่ะ 1,300 บาทค่ะ
Super งานสีส้ม
ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักเข้ามาได้ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านน้อมรับต่อทางไลน์ทุกท่านนะคะ ค่ะ 1,300 บาทค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,300 บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักเข้ามานะคะ 1,300 บาทค่ะผ้าสองตะกอทอมือค่ะ
อืม
ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,300 บาทนะคะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ 1,300 บาทค่ะ ค่ะเป็นสีฟ้าค่ะฟ้าสวยนะคะฟ้า แจ่มใสมากค่ะฟ้าแจ่มนะคะ ค่ะ 1,300 บาทค่ะนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ ค่ะ 1,300 บาทค่ะ ค่ะเป็นสีฟ้านะคะ สวยงามมากค่ะ อ่อนละมุนละไมนะคะ ฟ้าค่ะฟ้าผืนนี้ฟ้าสวยนะคะ เป็นฟ้าเทาๆนะคะ เหมือนฟ้าเทามกค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นสีม่วงพระเทพเหมือนกันนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ม่วงพระเทพค่ะ 1,300 บาทค่ะ2ตะกอทอมือนะคะ นิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ ค่ะใกล้งานบุญแล้วค่ะ มองหาผ้าไหมสวยๆนะคะ ใส่ออกงานบุญกฐินค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ใส่ออกงานบุญกฐินนะคะ 1,300 บาทค่ะ นิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ คุ้มเกินคุ้มนะคะ ผ้าไหมราคานี้ค่ะ เพราะว่า ไหมค่ะ เส้นวัตถุดิบไหมก็แพงนะคะ ค่ะราคา 1,300 บาทนะคุ้มเกินคุ้มนะคะ คุณแม่ดูแล้วค่ะ เพราะว่าดูแล้วมัดหมี่ก็มัดหมี่ผืนหนึ่งอย่างนี้ก็3 วันก็ถึงเสร็จ แล้วก็มาทออีก 2-3 วันถึงเสร็จค่ะ แล้วค่าผ้าไหมค่าไหมลงไปอีก ตกดูแล้วไม่ตกวันละ 50 บาทค่ะ ไม่ถึงวันละ50 บาทนะคะ ดูไปแล้วค่ะ ค่ะหักค่าไหมค่ะ เส้นไหมวัตถุดิบออกไปแล้วค่ะ ค่ะยังไม่ถึงวันละ50 บาทเลยค่ะ การทอผ้าไหมการทำผ้าไหมนะคะ แต่ว่าท่านต้องทำค่ะ มันเป็นรายได้เสริมในครอบครัวก็แม่บ้านก็ไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรนะคะ ค่ะทำนาก็ปีละครั้งค่ะ เพราะว่ารายได้รายกินค่ะ เรากินเราใช้จ่ายทุกวันค่ะ ค่ะ แต่การทำนาปีละครั้งค่ะ รอจากการเก็บเกี่ยวขายข้าวมาก็ไม่พอค่าหนี้ค่ะ ค่ะหนี้สหกรณ์ก็ต้องขายข้าวให้นะคะ ค่ะรายได้เสริมในครอบครัวก็ต้องเป็นทอผ้าไหมค่ะ ค่ะอีสานบ้านเฮามิแต่ทอผ้าไหมด้วยค่ะ ค่ะ 1,300 บาทค่ะ เขียวเหนียวซับค่ะ ค่ะงาน นิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ อัดผ้ากาวยิ่งสวยไปอีกค่ะ รีดอัดผ้ากาวเป็นเงางามมากค่ะ ค่ะ ผ้านี่ค่ะ ไหมน้อย 100% ค่ะ นิ่มสลวยสวยทุกผืนนะคะ 1,000 ค่ะ 300 บาทค่ะ สีนี้เป็นเขียวไพรนะคะ ค่ะ 1,300 บาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักเข้ามาได้นะคะ ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ 1,300 บาทนะคะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,300 บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ ค่ะเป็นสีเขียวขี้ม้าค่ะ 1,300 บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ ค่ะมองหาผ้าไหมสวยๆใส่ออกงานบุญนะคะ คุณแม่บ้านทุกท่านนะคะ ค่ะที่นั่งดูคุณยายอยู่นะคะดูคุณแม่อยู่ค่ะ ทักเข้ามาค่ะ ถ้า add ไลน์ไม่เป็นให้ลูกให้หลานทำให้ค่ะ บ้านใกล้เรือนเคียงค่ะ วานให้ทำให้นะคะ คุณแม่ตอบลูกค้าทางไลน์ค่ะอันนี้เป็นสีกลีบบัวอมม่วงนะคะ ค่ะกลีบบัวอมม่วงก็สวยค่ะ 1,300 บาทค่ะ ราคานี้พอหยิบพอจับพอซื้อพอหากันนะคะ ค่ะราคานี้ค่ะ พอหยิบพอจับพอซื้อพอหากันค่ะ เอาไปไว้ให้ลูกให้หลานใส่นะคะ ค่ะใส่ออกงานบุญค่ะ ค่ะงานเลี้ยงค่ะ ก็สวยค่ะ ผ้าไหมนี่ค่ะ เป็นที่ทนุถนอมกันค่ะ เป็นของล้ำค่ามีค่ามากค่ะ ผ้าไหมนี่ค่ะ ค่ะใส่ออกไปงานไหนก็สวยนะคะ โดดเด่นค่ะ ค่ะ 1,300 บาทค่ะ สวยทุกงานเด่นทุกงานค่ะ ถ้าใส่ผ้าไหมนะคะ มองดูแล้วก็สวยโดดเด่นมากค่ะ 1,300 บาทค่ะ เป็นสีม่วงอมกลีบบัวนิดหนึ่งนะคะ ค่ะจะเป็นเชิงม่วงก็ไม่เชิงค่ะ แต่พออมๆกันนี่ค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ 1,300 บาทค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ 1,300 บาทค่ะ นี่ก็เป็นสีกลีบบัวนะคะ ค่ะสวยค่ะ ม่วงอมกลีบบัวนิดหนึ่งนะคะ ม่วงอมชมพูค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักเข้ามาค่ะ ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ 1,300 บาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ ค่ะ 1,300 บาทนะคะ สวยงามมากค่ะ ค่ะโทรทักคุณแม่มาค่ะ คุณแม่จัดตามคิวเลยนะคะ จัดให้ค่ะ ส่งของทุกวันค่ะ ไม่มีการตกค้างนะคะ ส่งของให้ทุกวันนะคะ มีปัญหาอะไรคุณแม่รับผิดชอบค่ะ ส่งของทุกวันค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นเขียวค่ะ เขียวหัวเป็ดนะคะ 1,300 บาทค่ะ เป็นสีเขียวหัวเป็ดค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะ ค่ะ โทรทักได้นะคะ เป็นสีเขียวหัวเป็ดค่ะ นิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ ค่ะ เป็นสีเขียวหัวเป็ดค่ะ เป็นลายขอเจ้าค่ะ สวยนะคะ ค่ะ 1,300 บาทค่ะ ค่ะ ราคานี้พอเอื้อมมือถึงนะคะ พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ คุณแม่บ้านทุกท่านนะคะ ค่ะ มองหาผ้าสวยๆใส่ออกงานบุญค่ะเหลือไปให้ลูกให้หลานใส่เวลามีงานนะคะ ค่ะ เอาไปไว้ซื้อไปไว้ในบ้านค่ะ มีงานเราก็ได้ใส่นะคะ ค่ะ สวยมากค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดเป็นกำลังใจช่วยคุณแม่นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์นะคะ ค่ะ ท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องที่ติดตามทุกท่านนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ